สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำซาลาเปานมสดแป้งนุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะมาทำไส้ซาลาเปากันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อหมูบดติดมันนะคะ ไข่แดงเค็มนึ่งสุก แครอทหั่นเต๋า เห็ดหอมหั่นเต๋า ต้นหอมซอย แป้งข้าวโพด ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทรายขาว น้ำมันงา และสุดท้ายก็คือพริกไทยป่นนะคะ วิธีทำนะคะ ก็ใส่ทุกอย่างลงไปค่ะ ยกเว้นผักแล้วก็ไข่แดงเค็มนะคะ แป้งข้าวโพด ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันงา และซอสหอยนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราจะนวดจนกว่าหมูเนี่ยจะมีความเหนียวขึ้นมาเลยค่ะ โอเคค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเหนียวนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ก็มีเห็ดหอมนะคะ แครอท แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ คลุกเคล้าพอเข้ากันนะคะ ไส้ซาลาเปาของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำส่วนผสมไปแช่ในตู้เย็นก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปทำแป้งซาลาเปากันนะคะ ส่วนผสมของแป้งซาลาเปานะคะ ก็จะมีแป้งสำหรับทำซาลาเปาค่ะ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ตรากิเลนเหลืองค่ะ เป็นแป้งสำหรับทำซาลาเปาเลย เพราะรู้สึกว่าเวลาเอามาทำซาลาเปาแป้งเขาจะมีความขาวเป็นพิเศษนะคะ ตามมาด้วยนมสดรสจืดนะคะ ยีสต์ผง น้ำมันรำข้าว ใครไม่มีน้ำมันรำข้าวสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชทั่วไปได้นะคะ พวกน้ำมันถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มนะคะ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็สุดท้ายเลยคือผงฟูค่ะ วิธีทำนะคะ เพื่อนๆต้องนำนมสดเนี่ยค่ะ ไปเข้าไมโครเวฟให้เขาอุ่นๆนะคะ อย่าให้ร้อนจัดค่ะ แค่อุ่นนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยยีสต์ผงนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะพักส่วนผสมนี้ไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าส่วนผสมเนี่ยมีความฟองฟูขึ้นมาเลยนะคะ การที่เราพักส่วนผสมตัวนี้ไว้ 5 นาที ก็เพื่อเช็คการทำงานของยีสต์นั่นเองค่ะ ร่อนแป้งกับผงฟูเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็เทของเหลวลงไปเลยนะคะ ใช้พยางคลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้มือนวดแล้วค่ะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนทำขนมทุกครั้งนะคะ เราจะนวดแป้งไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะเนียนไม่ติดภาชนะไม่ติดมือค่ะ โอเคค่ะ แป้งเราก็ได้ที่แล้วนะคะ นวดไม่นานนะคะ ประมาณ 5 นาทีได้ค่ะ ก็เนียนแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะ เราจะพักแป้งตัวนี้ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่าแป้งจะขึ้นเป็น 2 เท่านั่นเองค่ะ แป้งเราขึ้นฟูเป็น 2 เท่าแล้วนะคะ เราก็ชกไล่ลมนิดนึงค่ะ แล้วก็ตัดแบ่งนะคะ แม่ซีจะตัดแบ่งเป็น2ส่วนก่อนนะ แล้วก็คลึงกลมค่ะ เราจะตัดแบ่งก้อนละ 8 ชิ้นนะคะ ฉะนั้นสูตรนี้เราจะได้ทั้งหมด 16 ชิ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะหยิบแป้งแต่ละชิ้นที่เราตัดนะคะ มาคลึงให้เป็นลูกกลมกันนะคะ วิธีการทำแค่แบบนี้ก็ได้ค่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้ผ้าขาวบางนะคะ ชุบน้ำบิดหมาดๆคลุมแป้งเอาไว้ด้วยนะคะ เราจะพักให้แป้งคลายตัวประมาณ 10 นาทีค่ะ พอพักแป้งครบ 10 นาทีนะคะ เราก็จะนำมาคลึงเพื่อห่อไส้กันค่ะ วิธีการนะคะ ก็กดลงไปก่อนค่ะ แล้วก็คลึงนะคะ ให้ตรงกลางหนาตรงขอบบางค่ะ จากนั้นก็หยิบขึ้นมานะคะ วางบนฝ่ามือแบบนี้ค่ะ ตักไส้ขึ้นมานะคะ แล้วก็วางด้วย ไข่แดงเค็มค่ะ การจับจีบนะคะ แม่สีก็จะจับแบบนี้เลยค่ะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับจีบแบบนี้ค่ะ แล้วก็นิ้วโป้งอีกอันช่วยดันแป้งนะคะ พับไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็หมุนนะคะ ก็จะได้หน้าตาซาลาเปาแบบนี้นะคะ ใครทำสวยกว่าแม่ซีก็จัดเลยนะ แล้วเราก็จะนำซาลาเปามาวางบนกระดาษนะคะ อาจจะใช้เป็นกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ หรือว่ากระดาษไขก็ได้ หรือจะเป็นถ้วยจีบแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่มีลายนะ จะใช้เป็นสีขาวล้วนค่ะ แต่เผอิญว่าของแม่ซีมีเหลือตั้งแต่ทำเค้กกล้วยหอมนะคะ ก็เลยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ก่อนจะนำไปนึ่งนะคะ เราจะพักแป้งไว้อีก 40 นาทีค่ะ ครบเวลา 40 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำขนมไปนึ่งกันเลยค่ะ เราจะนึ่งขนมด้วยไฟกลางนะคะ ระดับน้ำที่ใส่เนี่ยต้องเกินครึ่งของลังถึงนะคะ แต่ว่าก็อย่าให้เยอะมากเกินไปค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาน้ำเดือดจะโดนขนมได้นะคะ แม่ซีจะใส่น้ำส้มสายชูไปสัก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จะทำให้ซาลาเปาเนี่ยนึ่งออกมาแล้วมีความขาวขึ้นนะ วางซาลาเปาลงไปเลยค่ะ ปิดฝานะคะ เราจะนึ่งเป็นเวลาทั้งหมด 12 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนมกันค่ะ เวลายกฝานะคะ รีบยกออกไปเร็วๆเลยค่ะ อย่าให้น้ำเนี่ยกระเด็นโดนขนมนะคะ ซาลาเปาเราฟูสวยมากเลยนะคะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะยกออกไปนะคะ แล้วก็พักให้ขนมเย็นสนิทค่ะ ตอนนี้ซาลาเปาก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราจะไปดูเนื้อกันค่ะ ว่าเขาจะนุ่มขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็แล้วกันนะคะ นี่นะคะ นุ่มสุดพลังค่ะ ว่าแล้วเราก็มาลองชิมกันนะคะ ตัวแป้งนะคะ จะมีความหอมแล้วก็นุ่มนะคะ แต่ไม่ค่อยมีรสชาตินะ ส่วนไส้เนี่ยถ้ากินเฉยๆเนี่ยค่อนข้างรสจัดค่ะ มีทั้งความเค็ม ความหวาน แล้วก็ความเผ็ดพริกไทยนะคะ แต่เมื่อเคี้ยวด้วยกันกับแป้งอะค่ะ มันก็จะพอดีลงตัวอร่อยมากๆเลยค่ะซาลาเปาสูตรนี้ถือว่าผ่านค่ะ ใช้เวลานวดไม่นานนะคะ แต่ได้แป้งที่นุ่มนิ่มสมใจเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ